ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินสวยๆนะครับติดถนนสองด้านนะครับด้านหน้านะครับของเราติดถนนทางหลวงชนบทนะครับไฟสามเฟสนะครับกลางคืนนะครับเราก็มีไฟส่องสว่างนะครับแล้วด้านข้างนะครับของเราก็ติดถนนนะครับเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับนะครับเหมาะเลยนะครับจะปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับหรือว่าจะเปิดเป็นร้านขายของนะครับทำเป็นที่จอดรถสิบล้อนะครับเหมาะเลยนะครับเพราะว่าแปลงนี้นะครับได้ความกว้างนะครับของด้านหน้าที่ติดถนนนะครับค่อนข้างกว้างเลยนะครับ เนี่ยครับรถสิบล้อเยอะนะครับเส้นนี้นะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่สิบแปดไร่นะครับของเราอยู่ที่ตำบลบ้านแถวอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปประมาณสี่กิโลกับอีกเจ็ดร้อยเมตรนะครับเราจะไปถึงถนนใหญ่นะครับเส้นสามสองหกสามนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวอำเภอเสนานะครับก็อยู่ที่หกกิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปถนนใหญ่เส้นสามสี่ศูนย์นะครับเรากลับไปทางนี้นะครับ นะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้นสามสี่ศูนย์นะครับก็อยู่ที่สิบกิโลนะครับครับถ้า เอฟ ซี ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่ห้าสิบสามกิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่สี่สิบแปดกิโลนะครับของเรามาได้สองทางนะครับทางเวสเกตนะครับทางนี้ก็มาได้นะครับจากสามสี่ศูนย์นะครับหรือว่าจะมาจากด้านนี้นะครับเส้นทางเสนานะครับนะครับมาได้เหมือนกันนะครับเข้าออกได้หลายทางเลยนะครับ ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับแนวเขตของเรานะครับนะนะครับ นี่ครับของเราประมาณที่ผมยืนนะครับครับจากตรงนี้นะครับเราไปถึงตรงช่วงประมาณตึกที่อยู่นู่นเลยนะครับเรามองที่นั่นนะครับครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับนี่ครับหน้ากว้างเลยนะครับใช้ได้นะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับที่ติดถนน สาธารณประโยชน์ด้านข้างนะครับด้านนี้นะครับจะกว้างอยู่ประมาณแปดสิบห้าเมตรเนี่ยนะครับได้ถนนสองด้านเลยนะครับนะครับจะปลูกบ้านอยู่ทำจัดสรรนะครับหรือว่าจะทำเป็นที่จอดรถสิบล้อนะครับหรือว่าทำธุรกิจต่างๆนะครับเหมาะเลยนะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น นะครับแปลงนี้นะครับผมเคยรีวิวมาแล้วนะครับรอบที่แล้วนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ ห้าแสน นะครับรอบนี้นะครับเจ้าของปรับราคาลงมาเยอะเลยนะครับราคาไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น นะครับราคานี้นะครับรวมค่าโอนค่าภาษีค่าใช้จ่ายต่างๆให้ด้วยนะครับครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับที่ดินสิบแปดไร่นะครับครับแล้วก็ด้านที่หันหน้า ขึ้นมาทางถนนนี่นะครับด้านนี้จะเป็นทางทิศใต้นะครับ นะครับเหมาะค้าขายนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ ซื้อเก็บไว้นะครับมีอนาคตนะเพราะว่าออกไปถนนใหญ่นะครับ นะครับเส้นสามสองหกสามนะครับก็อยู่ที่สี่กิโลกว่านะครับแล้วก็อำเภอเสนาก็หกกิโลกว่านะครับนิดเดียวนะครับ และเส้นนี้นะครับจะเป็นเส้นเขาเรียกว่าถนนทางหลวงชนบทนะครับโอกาสที่จะขยายถนนนะครับถนนเส้นนี้นะครับมีนะครับเพราะว่าเขากันไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ นะครับของเราเพิ่งจะเก็บเกี่ยว ข้าวไปนะครับ อันนี้เขาก็เตรียม ดินนะครับเขาเรียกว่าเตรียมดินเตรียมนาละนะครับ นะครับเพื่อที่จะปรับพื้นที่ดินนะครับทำนาหน้าต่อไปนะครับ นี่ครับครับด้านโน้นนะครับด้านโน้นของเราจะ กว้างกว่าด้านนี้นะ ครับด้านนี้นะครับที่ติดถนน สาธารณประโยชน์นะครับริมคลองนะครับด้านนี้จะอยู่ที่ประมาณแปดสิบห้านะครับแต่ส่วนด้านโน้นนะครับ นะครับของเราจากริมถนนนะ แล้วก็ไล่ไปจนถึงแนวเขตของเรา นะครับตรงหัวมุมด้านโน้นนะครับครับด้านโน้นนะครับความลึกนะครับจากถนนนะครับไปถึงแนวเขตของเรานะครับด้านนี้จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับของเราจะ กว้าง ด้านหนึ่งนะครับด้านหนึ่งก็อยู่ที่แปดสิบกว่านะครับก็คือลักษณะ รูปแปลงที่ดินของเรานะครับ นะครับมีที่ทิ้งน้ำที่ระบายน้ำหน่อยครับดีนะครับที่ดินนะนะครับ คลองเราก็มีนะครับเนี่ยทำเป็นที่ทิ้งน้ำที่ระบายน้ำนะครับต่อท่อไปได้หมดเลยนะครับเนี่ยแบ่งล็อกทำจัดสรรนะครับเนี่ยทำถนนไปนะครับแล้วก็แบ่งทำเป็นถนนอะไรนะครับสะดวกสบายเลยนะครับ ราคานี้ถือว่าราคาจับต้องได้นะครับ และเส้นนี้นะครับรถสิบล้อรถบรรทุกนะครับและรถต่างๆเยอะนะครับ นี่ครับผมต้องรีบเดินเพราะเส้นนี้รถเยอะนะครับ หลบมามุมนี้หน่อยนะครับเดี๋ยวสิบล้อเอาไปกินนะครับ <laughs> ยิ่งตัวเล็กอยู่นะครับนั่น <laughs> รถวิ่งเร็วด้วยนะครับ นี่นะครับแนวเขตของเราด้านนี้นะครับนะครับของเราจะติดกับแนวกำแพงนี่นะนะครับนะครับ ของเราตรงด้านโน้นอาจจะรกหน่อยนะครับจะมีต้นมะขามเทศนะนี่ครับ นะครับแนวเขตเรานะครับแล้วก็จากเนี่ยครับผมหมุนตัวย้อนกลับไปนี่นะครับปึ๊บไปนี่เลยนะครับนี่คือด้านหน้านะครับกว้างอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ แล้วก็ความลึกนะครับ นะครับด้านนี้นะครับ จากแนวกำแพงนะนะครับอ่ะผมหมุนตัวมาตัวนี้ นี่นะครับแล้วก็ไล่มานี่ปึ๊บมานี่เลยนะครับนะครับ จนไปถึงแนวเขตของเราด้านโน้นนะครับความลึกนะครับด้านนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดเมตรนะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับของเรายังได้ต้นไม้นะครับต้นใหญ่หลายต้นเลยนะครับ นะครับต้นต้นประดู่นะนี่ครับ เนี่ยครับเก็บเอาไว้นะครับถ้าเราเวลาเราถมนั่นนะครับ ทำธุรกิจนะเนี่ยครับลูกค้าได้มีที่หลบร้อนหลบอะไรได้นะครับเนี่ย ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับวันนี้ฝากที่ดินแปลงเนื้อที่สิบแปดไร่ด้วยนะครับของเราอยู่ที่ตำบลบ้านแถวอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น นะครับ วันนี้ผมและทีมงานนะครับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ